สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ น้ำผึ้งก็ พาเพื่อนๆมาดูอันนี้นี่ที่เป็นกระถางนะ อันนี้ก็จะเอามา เอามาตั้งในบ้านเลยนะ ไม่ได้เอาไปลงดินนะคะ อันเนี้ยเราก็สามารถเก็บทำกับข้าวได้เลยเนาะ มันก็จะเป็นเหมือนใบกะเพราใบแมงลักนะคะ เพื่อนๆดูต้นใกล้ๆนะ เห็นไหมคะ ใบเขาก็จะใหญ่จะเขียวนะ เราก็เอามาประดับไว้ในบ้าน บ้านเราก็จะดูเขียวชอุ่มนะคะ เพื่อนๆ เราเหมือนเหมือน เหมือนเรามีความเขียวอยู่ในบ้านอ่ะ มันก็จะสดชื่น อันนี้มันก็จะหอมนะ ก็จะมีความหอมโดยอัตโนมัติในในต้นของเขาเลย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ที่ใส่ช็อกโกแลตนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม กล่องใส่ช็อกโกแลตเนาะ เราก็เอามาเป็นจานนะคะ เป็นจานรองวาง เอามาเป็นจานรองวางแจกันเนาะ อันนี้ก็จะทำเป็นแจกันนะคะ แจกัน แต่ว่าเป็นแจกันดอกเอ่อปกติใช่ไหม เวลาเราเอาอยู่ในบ้านแล้วก็จะเป็นต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้นะคะน้ำผึ้งก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่สามารถกินได้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเราก็เอามาลองไว้อย่างนี้ได้เลยเห็นไหม เราไม่ต้องทิ้งนะ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เป็นจานรองประดับสวยงามเลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือน อันนี้ก็จะเป็นผักฝรั่งที่นี่นะเพื่อนๆ แต่ว่า เอ่อสำหรับน้ำผึ้งนะ ใช้แทนไอ้อันนี้ไง ผักชีลาว ความหอมแล้วก็รสชาติกลิ่นเขาได้เลยนะ เหมือนเป๊ะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นของฝรั่งไงเพื่อนๆ เป็นผักฝรั่งนะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเอามา ตั้งเป็นแจกันดอกไม้ กินได้ เราก็สามารถรดน้ำทุกวันนะเพื่อนๆ เนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นรูเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นจานรอง เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะจะเปียกจะแฉะอะไร เราก็ใช้ของนะ รีไซเคิลตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ อันเนี้ย แล้วก็เอามาเป็นจานรองเลย มันก็สวยงามเก๋ไก๋ไปนะเพื่อนๆดูสิ เห็นไหม เป็นดอกไม้ต้นไม้ที่กินได้ <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้ก็ประดับสวยงามเลย เดี๋ยวน้ำผึ้งก็จะพาเดินชมนี่นะคะ เห็นไหม นี่สวยไหมคะเพื่อนๆ เป็น ประดับสำหรับ ในครัว นี่นะคะ เราก็รดน้ำสบายเลย นี่นะคะ เวลาเราทำกับข้าวแล้วก็หันมาเด็ดเอาทีละยอดสองยอดสามยอดใส่ผักใส่แกงนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม แล้วก็รดน้ำของเราไป อันนี้นะคะ สำหรับเวลาเราไม่มีพื้นที่หรือว่าข้างนอกปลูกเนาะเราก็เอามาตั้งแบบว่าอยู่ในมุมต่างๆของบ้าน เป็นกระถาง อย่างนี้นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นกระถางสวยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นกระถางที่น้ำผึ้งซื้อกับเขามาเลย มันก็จะเป็นพลาสติกธรรมดานั่นแหละค่ะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็มีความเขียวอยู่ในบ้านของเรา นะคะ ที่เราสามารถ ปรุงอาหารได้เนาะ ไม้ดอกไม้ประดับอย่างนี้นะคะ เป็นผักที่เราสามารถกินได้เอามาตั้งแทนนะคะเพื่อนๆ เราก็จะชุ่มฉ่ำหัวใจไปอีกแบบนึงนะคะ เพราะว่ามันกินได้ไง <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงเนาะ เราก็สามารถตั้งมุมที่มันมีแสงเข้าไงเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้มันก็จะเขาก็จะได้รับแสงตลอดนะคะเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าเวลาเราทำกับข้าวเราก็ต้องเปิดไฟอยู่แล้วเนาะ <laughs> เขาก็ได้รับแสงของเขาอัตโนมัตินะคะเพื่อนๆ แล้วอีกอย่างเขาก็อยู่ใกล้ตรงหน้าต่างด้วยไง เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเห็นไหมคะ เนี่ย แสงเขาก็จะเข้ามาถึง นะคะ ก็อาจจะรกหน่อยนะเพื่อนๆข้างหลัง เพราะว่าน้ำผึ้งยังไม่ได้เก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ วันนี้น้ำผึ้งก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเราก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ